คู่ที่ห้าของเราในวันนี้นะครับผมเป็นมวยไทยนะครับกติกาห้ายกนะครับ นักชกมุมน้ำเงิน ฮาเดส วูมเดลิตครับผม นำมาโดยเพชรเตชินนะครับ ผู้นำมุมน้ำเงินนะ และนักชกมุมแดง ข้าวหอม สอนากลาง โอ้โห เขียวมาเลยครับผม ผู้ชี้ขาดในคู่ที่ห้าอาจารย์ต่อสกุล สกุลสิริชาติ มุมแดงนะครับข้าวหอมสอนากลาง ทำผมสีนี้มาโอ้โหผมแทบจะต้องซื้อไฟเลย ปิดไฟยังหาเจอ ขณะนี้อาจารย์ต่อสกุลนะครับสกุลสิริชาติได้ทำการตรวจนะครับเครื่องแต่งกายนักมวยนะครับ เรามีการ safety นะครับนักมวยต้องใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับผม ฟันยางกระจับนะครับ แนะนำนะครับผมผ้าประเจียดนะครับผมเราต้องใช้ผ้าประเจียดจริงๆเนาะนะครับไม่นำเทปมาพันนะครับ ครับ นักมวยนะครับขึ้นชกแล้วต้องสวมฟันยางด้วยนะครับผม เป็นการ safety ของเราด้วยนะครับ ตามกติกาของมวยไทยนะครับ คู่นี้นะครับเป็นมวยไทยนะครับชกกันห้ายกนะครับ สองนาทีพักสองนาที พบกับการไล่ลำ ไหว้ครูของนักมวยทั้งสองมุมนะครับผม จังหวะนี้ต้องดู ข้าวหอมนะฮะสีผมเด่นมาแต่ไกลเลย คู่นี้เราน่าจะเก็บเสียงเฮไว้เทกันยาวๆนะครับห้ายกเต็มๆ ไม่ว่าจะต่างชาตินะครับหรือว่าเป็นนักมวยไทยทุกคนนะครับเมื่อขึ้นสังเวียนนะครับผมต้องมีการไล่ลำไหว้ครูนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีมวยไทยของเรานะครับ สังเกตนะครับข้าวหอมนะครับ จดโจดจ้องจ้องไหว้ครูอย่างสดสวยนะครับ ตั้งใจมาชกสุดๆเลย คู่ที่ห้าแต่มาบ่ายโมงเลยครับคู่นี้
แม่ดูการไล่ลำไหว้ครูของข้าวหอมฮะถึงกับปีนเชือกกันเลยทีเดียวหงเหินนะสวยงามมากครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ สำหรับทางข้าวหอมครับพี่ใหม่
เป็นหงเรืองแสงนะพี่บอย
อ่า
เป็นหงเรืองแสงซะด้วย
แกมาในธีมเขียวฮะแต่อยู่มุมแดงครับ เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับครับผมพี่ใหม่ ครับแกไล่ลำท่าหงเหินฮะต่อด้วยท่าย่างสุกเกษมครับ กำลังย่างสุก มาที่สาม ข้าวหอมฮะ ไล่ลำท่าหงเหินฮะ ชดช้อยดุดันอันตราย ย่างสุกเกษมคุมเชิงคู ทิศที่สี่ หงเหิน ดูฮะ ต่อด้วยท่า ลามแผงสอนโดนหรือไม่ ยังไม่โดนครับพี่ใหม่ยังไม่โดน หาเข้า
ฮาเดสบอกยิงแม่นๆหน่อยยิงแม่นๆหน่อย
อ่า
จับหักทิ้งซะงั้นเลยโอ้โห
โดนหรือยังโอ้โห เอาละใกล้แล้วครับ ยิงเข้าไป อ้าวโดนแล้ว
โอ้โห จังหวะไม่ตรงกันนะ
ฮ่า
แนะนำด้วยนะครับจังหวะให้ได้ตรงกัน
น่
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับคู่นี้เป็นอาจารย์ต่อสกุลนะครับสกุลสิริชาตินะครับ ยกที่หนึ่งเริ่มโอ้โหข้าวหอมเตะขวารอ ฮาเดสสวนหมัด ข้าวหอมข้าวหอมตัวเล็กกว่าตี ตี ตีโอ้โห ใจร้อนซะด้วย ข้าวหอมเตะขวาทีบขวาฮาเดสดักไว้ แล้วฮุก ตี โอ้โห ข้าวหอมบอกใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยโอ้โหเตะขวา ตีอย่างเดียวแน่นโอ้โห เวทใหญ่นะรุ่นนี้รุ่นนี้ ข้าวหอมเตะขวา ข้าวหอมเตะล่างฮาเดสเตะสวนคืนไล่ต่อยหมัด ฮาเดสเข่ายาวกว่าเสียบสูง โอ้โห วงในครับ แยกกันออกมาดูไป เตะขวา ข้าวหอมเหวี่ยงหมัดไม่โดน ฮาเดสเดินในแล้ว โอ้โหแยกออกมานะครับกรรมการแยกออกมา ขยันมากข้าวหอมเดินเข้าหาฮาเดสรัวหมัดแล้วตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายคืนของนัก ข้าวหอมขยันมาก สลับกันฮาเดสได้เตะขวาคืน คู่นี้วงในซะเยอะนะครับ จดจดจ้องจ้องอยู่ฮาเดสฮาเดสเจอ ข้าวหอมเตะขวาล่างฮาเดสสวนขวาคืน โอ้โหแลกหมัดกันอย่างดูเดือดเอาดิเอาสิ โอ้โหมีเตะนำแล้วต่อยตามด้วย พี่เลี้ยงมุมแดงเชียร์ใหญ่เลยโอ้โหฮาเดสเตะขวา เกี่ยวล้มลงไป หมดยกที่หนึ่ง ฮาเดสบอกเหมือนกูต่อยกับหลอดไฟยังไงไม่รู้ เขียวเหลืองแสงมาเลย สังเกตนะครับพอเป็นมวยไทยห้ายกแล้วพี่เลี้ยงเราจริงจังมากๆแก้เกมกันอย่างดุเดือดนะครับ แต่เรามาดูยกที่สองนะว่าเกมจะออกมาเป็นยังไง กรรมการเรียกนะครับพี่เลี้ยงลงเวทีด้วย
ในยกเมื่อกี้ ข้าวหอมแก เล็กกว่านิดเดียวเองฮาเดสแกได้ลอยหน่อยๆนะฮะ
ยกที่สอง โอ้โหโอ้โหไปกินอะไรมา ตัวเล็กกว่า ข้าวหอม ฮาเดสข้าวหอม โอ้โหผู้ชี้ขาดแยกออกมา น้ำต้นยกหรือเปล่า นะ ข้าวหอมโอ้โห แรงๆต้นยกฮาเดสเตะขวา ข้าวหอมบอกไม่กลัวตีเข่าซ้ายคืน แล้วบดขยี้ไว้ติดมุมนะ แยกออกมาแยกออกมาตรงกลางเลย ต่างคนต่างรอจดจดจ้องแลกหมัด นัก ข้าวหอมตี โอ้โหคู่นี้เตะขาล่างแล้วฮาเดสเตะคืน กดคอไว้ จดจดจ้องจ้องอยู่จดจดจ้องจ้อง โอ้โหเหวี่ยงมันมาจากบ้านเลย โอ้ นักมวยไม่เกาะเชือกนะครับไม่เกาะเชือกนะ โอ้โห ข้าวหอมเตะขวาล่างล็อกคอไว้ฮาเดสตั้งลำไว้ขวาง โอ้ ตาบอคู่ต่อสู้ด้วย ล็อกอย่างเดียวเล่น ข้าวหอมรอแล้วข้าวหอมรอสวนฮาเดส ตีฮาเดสตีขวาข้าวหอมตีขวา แลกเข่ากันนัวครับผมวงใน ใส่เวียงโอ้โห หมดยกที่สอง เดี๋ยวดูการแก้เกมในยก ที่สามแล้วครับผม คู่นี้ต่อยกันยาวๆห้ายกนะครับ วางแผนการใช้พลังงานให้ดีนะครับผม พี่เลี้ยงลงนะครับ ยกที่สามเริ่มโอ้โห ข้าวหอมข้าวหอมฮาเดส ตัวเล็กกว่าแต่เก๋ากว่า ข้าวหอมเวียงหมัดแล้วตีเข่าล่าง ฮาเดสขวางไว้ฮาเดสตีขวาคืน เอาเวียงทุบไปเลย อ่าระวังลูกตรงนี้ได้นะครับผม โอ้โหบวกหมัดจังหวะนี้เตะล่าง นะ เตะเวียง แล้วคอตีเข่า โอ้โห ตีเข่าขวางเอาไว้ ข้าวหอมบอกมาสิข้าวหอมบอกมาสิ โอ้โหบวกหมัดอีกแล้ว แล้วคอไว้ตีเข่าซ้ายขวางโอ้โหลูกนี้ ฮาเดสเตะขวาฮาเดสเวียงหมัดแล้ว โอ้อย่าหันหลังนะ อย่าเก่านะโอ้โห เริ่มเดือดเริ่มเดือด ออกอาวุธเยอะๆเลยคู่นี้ เน้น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 โอ้โห ตีพัดกันตี สีเขียวสีเขียวโอ้โหสวนหมัด ข้าวหอมลูกเก่าเยอะมากเลยฮาเดส ฮาเดสเดินใส่ข้าวหอมก็สวน ตีกันไม่ได้กรรมการแยกออกมา โอ้โหเวียงหมัด ตีเข่า ล็อกคอไว้ฮาเดสขวางได้ตีคืนตีคืน แลกกันตีแลกกันตี ตี โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแลกศอกไปเตะหมดยกที่สาม เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยคู่นี้ เริ่มเล่นอาวุธหนักกันมากขึ้นนะเนี่ย ข้าวหอมตัวเล็กกว่าแต่ฮาเดส ยังมีลูกแพรวๆนะครับดัก สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกสองยก ยกที่สี่มาแล้วโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้ ฮาเดสฮาเดส ข้าวหอมโอ้โหแรงเอามาจากไหนเนี่ย เอาแล้ว อุ้ย อุ้ย แลกเข่ากันแล้ว อุ้ย ฮาเดสขวางมิดเลย ข้าวหอมเตะแลกกันแข้งกันแล้ว เหวี่ยงมาสวน ลูกนี้น้ำกระจายทั้งคู่ ฮาเดสขวางเอาไว้โอ้โห ต้องขยันแล้วข้าวหอม เหวี่ยงมาแล้วเตะซ้ายคืน ฮาเดสสวน ล็อกเอาไว้กรรมการแยกออกมา เตะขวาฮาเดสสวนให้หมัดฮาเดสเตะขวาคืน ตีเข่า โอ้โห เอาแล้วแล้วเอาแล้วจ้องกันใหญ่เลยเตะขวา ข้าวหอม ข้าวหอมเกี่ยวคอล็อกเอาไว้ โอ้โหเวียงบัตร ฮาเดสเตะขวา รีบคอตีเข่า มองคู่ต่อสู้ด้วยโอ้โหเวียงบัตรกันแล้ว โอ้โหคู่นี้ เอากองเชียร์ช่วยหน่อยกองเชียร์ ฮาเดสตี ฮาเดสตี โอ้โห ข้าวหอมเขาหมดยกที่สี่ ข้าวหอมนะข้าวหอม เหลืออีกหนึ่งยกนะครับผม มาดูยกสุดท้าย กองเชียร์ช่วยเชียร์หน่อย เอาฮาเดสข้าวหอมเร็ว ยกสุดท้ายข้าวหอมเหวี่ยงหมัดเดินเลยเปลี่ยนสไตล์เดินเปลี่ยนสไตล์เดินโอ้โหตัวเล็ก โอ้ฮาเดสขวางอยู่เลย ข้าวหอมบอก เจอแข้งไปสวนแข้งขวาฮาเดส เกี่ยวไว้ กดหมัดไว้ ขวางไว้นะครับผมตีกันไม่ได้กรรมการแยกออกมายังไงข้าวหอมยังไงฮาเดส ทีขวาเตะขวา โอ้โหฮาเดสเด้งตีข้าวหอมตีคืน เหวี่ยงหมัดแล้ว รวบหมัดตีเข่า ตีหน้าขาไป โอ้โห ตี วงในโอ้โหจะเหวี่ยงแต่ ใจเย็นๆนะคะ โอ้โห เหวี่ยงมาจากไหนเนี่ยราชบุรีหรือเปล่า ข้าวหอมบอกรอสวนแล้ว เอาเอายังไงตีซ้ายข้าวหอมเดิน ฮาเดสขวางเอาไว้ ข้าวหอมตี ยังไงหมดแม็กหรือเปล่า ก็โหเตะขวาฮาเดสโยน ข้าวหอมบวกหมัดซ้าย แล้วเข่าขวางเอาไว้ โอ้โห ฮาเดสบอกเม็ดแล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอ้โหโอ้โหแข้งซ้าย ข้าวหอมหมดยกสุดท้ายโอ้ เดือดไว้พี่น้อง ขอเสียงตบมือให้กับนักชกคู่ที่ห้าด้วยครับผม แม่ยังเรืองแสงได้อยู่นะคู่นี้ และ ผลการแข่งขัน ผู้ชนะได้แก่ น้ำเงิน ฮาเดส วูนเดลี